ต่อย่อหน้านี้นะครับ การทำความเย็น ด้วยการระเหยน้ำเนี่ยก็ เอาไป apply นะเอาไปใช้โดยตรงเลยนะครับ ที่ท่อน้ำยาของคอยล์ร้อนนะครับนะในอุปกรณ์ตัวนี้แหละ evaporative condenser ก็เดี๋ยวไปดูรูปที่ หกจุดแปด กับ หกจุดเก้า นะครับ คลิปที่แล้วก็ดูไปเร็วๆทีหนึ่งละนะครับ อัตราการไหล โดยมวลของน้ำนะครับ ที่ไหลผ่านนอกท่อคอนเดนเซอร์เนี่ย ก็จะต้องมากพอที่จะมั่นใจว่าจะทำให้ผิวของท่อนี่มันเปียกนะครับ ตัวเลขก็ประมาณ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เท่า ของปริมาณน้ำที่ระเหยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ใช้ sizing นะครับ ว่าจะต้อง จ่ายน้ำด้วย อัตราการไหลเท่าไหร่ ต้องใช้ปั๊มอัตราการไหลเท่าไหร่นะครับ อัตราการไหลของอากาศนะครับ ก็จะต้องมากพอที่จะพาเอา ไอน้ำเนี่ยออกไปได้นะ ไอพวกฝอยละอองน้ำเนี่ยนะครับ ที่มันระเหยเนี่ยต้อง ลมต้องแรงพอนะครับ ลมลมต้องมากพอที่จะพามันออกไปทิ้งได้ แล้วก็ อ่ะ มันก็อาจจะต้องมีการ compromise นะครับ อาจจะต้องมีการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการ ขึ้นอยู่กับเนี่ยครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ นะว่ามัน แปรเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ อัตราการไหลของอากาศต่อ กิโลวัตต์ของ heat rejection นะครับ ต่อกิโลอัต อัตราการไหลของอากาศเฉลี่ยนะครับ ต่อกิโลวัตต์ของความร้อนที่ถ่ายเททิ้งออกไปเนี่ย เขาใช้เลขนี้นะครับ จุดศูนย์หก กิโลกรัมต่อวินาทีครับ ก็คือถ้าจะประเมินอัตราการไหลของอากาศ ก็ใช้เลขนี้ จุดศูนย์หก กิโลกรัมอากาศต่อวินาทีนะครับ ต่อกิโลวัตต์ความร้อนที่ต้องกำจัด ที่ ที่ตัวที่คอนเดนเซอร์นี่แหละที่คอยล์ร้อนของน้ำยานี่แหละนะครับ ดูรูปที่ หกจุดแปด กับ หกจุดเก้า เร็วๆเนาะ หกจุดแปด นี่เราดูไปแล้วนะครับ ไล่อีกที ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอยล์ร้อนนะครับของ น้ำยาแอร์วิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็วิ่งออกไป โดยทฤษฎีตรงนี้ก็จะเข้ามาเป็นไอร้อนยิ่งยวด ลดพลังงานลงเหลือเป็นไออิ่มตัว ลดพลังงานลงเป็นของผสมนะครับ แล้วตอนที่ออกตรงนี้ ตามทฤษฎีก็จะออกเป็นของเหลวอิ่มตัวความดันสูงนะครับ ส่วนด้านนอกก็สเปรย์น้ำลงมาเลยครับ สเปรย์น้ำลงมาเลยเนาะ มันก็จะมา ฉาบพวกผิวคอยนี่แหละเนาะ มันก็ดูดซับความร้อนแล้วก็ระเหยออกไปนะครับ ด้านล่างก็เป่าลมเข้ามา นี้เขาใช้ centrifugal fan นะครับ เป็นประมาณว่าเป็นพัดลมเป็น blower หอยโข่งเนาะ เป่าลมสวนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้พาไอน้ำที่ระเหยเนี่ยออกไปนะครับ ตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าเป็น drift eliminator ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นแผ่น อาจจะเป็นแผ่นพลาสติกหรืออะไรเงี้ยนะครับ ให้มัน ให้มันคดเคี้ยวหน่อย เวลาไอน้ำหรือฝอยละอองมันวิ่งขึ้นไปปะทะพวกเนี้ย มันก็จะได้หยดกลับลงมานะครับ มันก็จะได้เปลืองน้ำน้อยหน่อยเนาะ ไม่งั้นถ้าเกิดแบบเป็น อะไรช่องเปิดกว้างๆงั้นไอน้ำก็วิ่งหนีไปหมด พอไอน้ำวิ่งหนีไปหมดก็เราก็ต้องมาเติมน้ำในบ่อข้างล่างนี่เยอะหน่อยนะครับ นะเขาก็เลยใช้คำว่า drift eliminator drift ก็หมายถึงพวกฝอยละอองที่มันปลิวออกไปอะ eliminator ก็เป็นตัวกำจัดนะครับ แล้วก็ ตรงข้างล่างนี้ก็เป็นอ่างน้ำนะเป็น sump ข้างล่าง เขาจะเรียกอะไรไม่รู้เรียก sump หรือเรียก basin ก็ได้นะ เป็นอ่างน้ำรองรับน้ำข้างล่าง ก็น้ำที่รับความร้อนมาแล้วอุ่นๆ มันก็จะวิ่งลงมาข้างล่างนี่แหละนะครับ แล้วก็มีปั๊มหมุนเวียนนะครับ มี recirculating pump นะครับ ก็จะปั๊มน้ำขึ้นไปแล้วก็สเปรย์ลงมาตรงนี้เนาะ มีลมเป่าขึ้นไปน้ำก็เย็น น้ำรับความร้อนลงมา แล้วก็ถูกเป่าให้เย็นใช่ไหมกองอยู่นี่ แล้วก็หมุนเวียนขึ้นไป รับ ความร้อน เออแล้วก็ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็รับความร้อน จากคอนเดนเซอร์ลงมากองข้างล่าง แล้วก็ปั๊มขึ้นไปหมุนเวียนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วระบายความร้อนหมุนเวียนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลูกลอยนะเอาไว้เติมน้ำนะครับ ระดับน้ำพร่องเมื่อไหร่ก็ make up water เข้าไปในนี้นะครับ เนาะ นี่ก็เป็น make up water นะครับ เป็นน้ำเติม นั้นก็ที่เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายมันจะสูงกว่าการระบายความร้อนด้วย อากาศธรรมดา ถ้าเป็นระบายความร้อนด้วยอากาศธรรมดาก็อาจจะมีแค่พัดลมกับคอยล์ร้อนถูกไหม แต่นี้มีระบบน้ำเข้ามาเนาะ ก็จะต้องเปลืองน้ำ ต้องมีการทำ water treatment เนาะ เอาสารเคมีมา ฆ่าเชื้อในน้ำ ใช่ไหม ไม่งั้นมันก็มีเชื้อโรค มีตะไคร่ มีอะไรแบบนี้ แล้วก็ยังเปลืองค่าเปลืองไฟที่ ที่ตัวปั๊มน้ำหมุนเวียนนี้อีกนะ เพราะฉะนั้นก็ operating cost ของอันนี้ก็ย่อมสูงกว่า แบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งมันมีแต่พัดลมเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของจริงอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เป็น recirculation pump ใช่ไหมที่เราเห็นในรูปไดอะแกรมเมื่อกี้ แล้วก็นี้ก็เป็นช่องลมเนาะ ดูดลมเข้าไปก็เป่าลมออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้ ถัดไปมีตัวอย่างคำนวณเป็นตัวเลขด้วย